สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่องุ่นและน้องบิวตี้เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีฮานอยนะคะ ประจำงวดวันพฤหัสบดีที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันกันนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ ก็ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ช่องของเราก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ เราสนับสนุนให้ท่านอุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลตามรัฐนั้นๆนะคะ ก่อนที่เราจะ ไปรับชมวันนี้ เดี๋ยวเราไปตรวจผลรางวัลของเมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะฮานอยพิเศษบน สามแปดสาม ล่าง สามสาม นะคะ เรียกได้ว่า พิเศษหลุดนะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ แล้วก็ไปกันต่อที่ฮานอย ฮานอยเมื่อวานนี้บน สี่สี่หนึ่ง ล่าง สามสอง โดยชุดเด่นวิ่งรูดมาเพียงหนึ่ง ตัวเดียวนะคะ ส่วนในตาราง มาครบเลยนะคะ แต่ว่า เราเจาะผิดนะคะ เจาะเน้นผิดของเราเป็น เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งสาม นะคะ ไม่ได้เอาหนึ่งไม่ได้เอาสามสองมา ส่วนเลขกำลังวันนะคะ เลขกำลังวัน เข้าบนตรงเลยนะคะ เข้าบน จับคู่กันเองนะคะ อย่างที่เน้นย้ำเป็นประจำนะคะว่าระวัง ระวังเลขกำลังวันนะคะ ที่เขาจะจับคู่กันเองเนาะ ไปกันต่อที่ฮานอย วี ไอ พี นะคะฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานนี้ผลรางวัล ศูนย์เจ็ด อ่ะไม่ใช่ ศูนย์เจ็ดเก้า สิ ศูนย์เจ็ดหก และ หกสอง นะคะ ชุดเด่นวิ่งรูดมาเพียงศูนย์เพียงตัวเดียวนะคะ เข้าเป็นวิ่งนะคะ ลักษณะการวิ่งเนาะ ส่วนในตาราง มาเลขกับเลขเหมือนนะคะ ในตารางไม่มีหกนะคะ เป็นเก้าแทน นี่ก็เป็นเลขกับเลขเหมือนนะคะ แล้วก็อันนี้หกกับเก้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันเสียดายนะคะ เรียกได้ว่าของวันที่สี่นะคะ หลุดนะคะ วันที่สี่นี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หลุดไปเนาะ มาแก้มือกันวันที่ห้านะคะ วันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีที่เข้ามารับชมวันนี้นะคะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่องุ่นอยากจะแบ่งปันนะคะ แล้วก็แนะนำบอกต่อนะสำหรับใครที่โชคดีนะคะ ได้โชคได้ลาภเข้ามา ไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของฮานอยหวยลาวพัฒนาหรือว่าจะเป็นหุ้นต่างๆนะคะ ก็ อย่าลืมแบ่งปันให้กับพ่อแม่นะคะ แบ่งปันให้กับพ่อแม่ผู้มีพระคุณที่อยู่ในบ้านเรานะคะ ถ้าใครไม่มีพ่อแม่แล้วก็ เป็นผู้มีพระคุณท่านอื่นๆที่เราเคารพรักนับถือได้เลยนะคะ และในวันนี้ในตารางของเราก็จะมี หนึ่งสองเก้าศูนย์ หกนะคะ หนึ่งสองเก้าศูนย์หกวันนี้น้อยพิเศษตัวเลขค่อนข้างน้อยนะคะ สำหรับใครที่ชอบ เอาเลขในตารางไปจับคู่นะคะเอาเลขตารางไปจับคู่เนี่ย ง่ายนิดเดียวนะคะชุดสามตัวจะมีนิดเดียวนะคะเด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ หนึ่งสองศูนย์แล้วก็เลขประจำวัน เลขกำลังวันนะคะเลขกำลังวันวันพฤหัสวันนี้ วันนี้วันพฤหัสเนาะ นอนดึกแล้วก็จะสับสนวันนะคะ เจ็ดหกสองห้านะคะเจ็ดหกสองห้า ระวังมันจะลอยหลังจับคู่กันเองเด้อนะคะ สองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า ศูนย์เก้านะคะ สองหก หนึ่งหก เก้าหกและก็อีกหนึ่งหาง ศูนย์หกนะคะ และชุดสามตัวของเราในวันนี้นะคะ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งสองศูนย์ เก้าสองหก หกสองหนึ่ง หนึ่งเก้าหก และ ศูนย์สองเก้าค่ะ เราไปต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี กันเลย อ้าว ไม่ใช่ ฮานอยปกติก่อนสิ เออ จะรีบไปไหนนะคะ จะไปฮานอยปกติก่อนแล้วนะคะ มา ไปฮานอยปกติก่อนนะคะ โดยฮานอยปกติในวันนี้นะคะ เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดในวันนี้นะคะ ศูนย์ สาม และ เจ็ด ค่ะ และในตารางของเรานะคะ วันนี้ก็จะมี สาม ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หก และ หนึ่ง ค่ะ เจ็ด หก สอง ห้า อ่ะ และชุดสองตัวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ แปด ค่ะ และชุดสามตัวของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมี ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สาม ห้า สาม ศูนย์ ห้า และ สอง เจ็ด ศูนย์ ค่ะ แต่องุ่นชอบ ตรงเนี้ยตารางเนี้ยเลย สวยถูกใจไงไม่รู้ นะจะมาหรือเปล่านะคะรอลุ้นกันดูเมื่อวานนี้ก็ หงายท้องตึมเลยเนาะ <laughs> ที่บอกว่าคำนวณออกมาแล้วมันได้เก้าแต่ว่ากลายเป็น ผลออกมาไม่มีเก้านะคะผลออกมาไม่มีเก้าเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ฟันผิดตัวไปนะคะ คำนวณนะคะการคำนวณก็มีเข้าไม่หลุดเป็นธรรมดานะคะแต่เมื่อวานนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ไม่มาสังั้นเลยเนาะ มา มาต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี นะคะ ฮานอย วี ไอ พี ของเราในวันนี้นะคะ ในตาราง แปด หนึ่ง เจ็ด หก เก้า และศูนย์ค่ะ เด่นวิ่งรูดนะคะ หนึ่ง เก้า และแปดเลขกำลังวัน เหมือนเดิมนะคะเจ็ด หก สอง ห้า เลขกำลังวันพฤหัสบดีนะคะเจ็ด หก สอง ห้า ชุดสองตัวในวันนี้นะคะก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ และหกหนึ่งค่ะ โดยชุดสามตัวของเราในวันนี้นะคะก็จะมี หนึ่งแปดเก้า ศูนย์หกเก้า หกแปดหนึ่ง แปดเจ็ดเก้า เจ็ดหกแปด และ เก้าแปดศูนย์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะองุ่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้องุ่นด้วยดีเสมอมานะคะวันนี้ก็ขอแค่ตัวขอมาแก้ตัวนะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ